เอาละค่ะ ในช่วงนี้นะคะเรายังมีอีก สอง ทีมเลย ที่รอเสิร์ฟความมันให้กับทุกคนอยู่ รวมถึงในช่วงนี้ค่ะ ทีมไหนที่ประกวดเสร็จเรียบร้อยแล้ว พี่มะเหมี่ยวอยากจะเรียนเชิญเลยนะคะ มาเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆได้เลยด้านหน้าเวที เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทราบกันแล้วว่าใครจะเป็นแชมป์ในรายการนี้และเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าเราประกาศผลแล้วทีมไหนไม่อยู่ด้านในงาน ขออนุญาตตัดสิทธิ์ทันทีนะคะ และในช่วงนี้ค่ะ ขออนุญาตส่งช่วงต่อให้กับ สอง ทีมสุดท้ายของเราขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับทีม RAP COP ค่ะ
เก้าทีม สำหรับสามสิบทีมนะสำหรับสามสิบทีมวันนี้ยี่สิบเก้าทีม เดี๋ยวเลิกเดี๋ยวเลิกก็ถ่ายได้เดี๋ยว
โอกาสคนรัก คือเรียนรู้กันและกัน แต่ใครคนหนึ่งไม่ใช่ตัวจริง ก็คงต้องจากกัน เหมือนดังเรื่องเธอกับฉัน เจ็บไม่ยอมรับ จริง ว่าฉันจะต้องไป แต่มาวันนี้เธอมีเรื่องราวมากมายที่ฟังไม่เข้าใจ ยิ่งฟังยิ่งทรมาน เธอบอกเหตุผลที่หยุดความรักระหว่างฉันเพราะเธอไม่รู้ว่าเธอรักเขา ว่าไหม ตัวบอกอย่างฉันก็ยังคงรักบอกอย่างนี้ได้ไง ปล่อยว่างกันอีกเลยอ่ะสองรัก เธอมีหนึ่งใจให้ไป ถึงเขาและฉัน มีใครยอมทนมันไป ลืมตาขึ้นมาสักทีจะสองหัวจิตหัวใจอย่างนี้ลืมสักทีจะเอาสโล ร้องกัน เธอบอกเหตุผลที่หยุดความรักระหว่างฉัน เพราะเธอไม่รู้ว่าเธอรักเขา มากกว่าไหม ตัวบอกอย่างฉันก็ยังคงรักบอกอย่างนี้ได้ไง อย่าปล่อยให้ว่างกันอีกเลยสองรัก เธอมีหนึ่งใจให้ไป เขาและฉัน มีใครยอมทนมันไป ลืมตาขึ้นมาสักทีจะสองหัวจิตหัวใจอย่างนี้ลืมสักที สองรัก รับไม่ไหว เธอมีหนึ่งใจให้ไปสองรัก เขาและฉัน มีใครยอมทนมันไป ลืมตาขึ้นมาสักทีจะสองหัวจิตหัวใจอย่างนี้ลืมสักทีเอาสักอย่าง พลังยังเหลือหรือเปล่า สวัสดีครับพวกผมวง RAP COP จากโรงเรียนราชวินิตนนทบุรี ในใจ จนละเหมือนแค่มันข้างใน ความทรงจำวันคืนที่โหดร้าย ความเจ็บช้ำที่ทรมานเมื่อวันวานเคยมีพบเธอ แต่วันนี้ที่ได้พบเธอมันเหมือนใจมันร้อน ใจมันเจ็บบา รักมันมันร้อนก็รักไม่แน่นอนเธอเปลี่ยน ลง ใจยังรัก เจ็บบา รักมันมันร้อนก็รักไม่แน่นอนเธอเปลี่ยนฉันลง จงยอมรอยน้ำตา เธอกลับมาไม่เป็นเหมือนเดิม รักเป็นคนที่ตรงว่าฉันไม่มีเธอมันไม่ อาจ ได้พบเธอ แค่ ผมรักไม่ได้เธอเสีย ลง เจ็บบาดแผล รักมันมันร้อนผมรักไม่แน่นอนเธอเสีย ลง อนรักไม่แน่นอนเธอเปลี่ยนฉันโกรธฉันใจ รักเจ็บบาง รักมันจะต้องรักไม่แน่นอนเธอเปลี่ยน โกรธ แล้วรักเธอเกินเกินความรู้สึก พวกเราแต่จนต่อไปรัก ขอบคุณครับ
เอาละค่ะและนี่คือวง RAP COP ค่ะ เรียนเชิญน้องๆด้านหน้าได้เลยค่ะ และขออนุญาตให้คณะกรรมการค่ะให้คำแนะนำกับน้องๆได้เลยค่ะ
เนี่ย ชอบนะเนี่ยชอบนะเนี่ยเรารู้สึกว่าแบบเป็นวงที่จริงใจดีอะแล้วก็ แล้วเรารู้สึกว่า เนี่ยแหละเราขึ้นมาเล่นดนตรีแล้วสนุกอะเราไม่รู้หรอกว่าต้องอะไรยังไงใช่ไหมอันนี้เพิ่งเคยเป็นเป็นมีเล่นงานที่อื่นมาก่อนบ้างไหมฮะหรือว่าเป็นงานนี้งานแรก ฮะ เอางานที่สองอ๋อ แล้ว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 รวมวงกันนานหรือยังรวมวงกันนานหรือยัง
สองเดือนครับ
สองเดือนเหรอ เฮ้ย เราชอบพวกนายเราว่าแบบเนี่ยแหละ ก็ เดี๋ยวเรื่อง skill เราว่ามันก็ทุกคนก็กลับไปฝึกกันต่อได้แต่เราว่าวันนี้เรารู้สึกว่าพวกนายมีความกล้าดีเนาะแล้วก็จริงใจแล้วก็รู้สึกว่าอยากขึ้นมาเล่นดนตรีเพราะมันสนุก เนี่ยแหละแล้วก็ต้องแบ่งคะแนนให้แฟนคลับทุกคนด้วยที่ช่วยกัน cheer up แล้วก็ มันทำให้มันสนุกนะเพราะเราเล่นดนตรีเพราะเราสนุกอยากเล่นใช่ไหมครับ ก็ ยินดีต้อนรับสู่โลกของดนตรีนะครับพัฒนากันต่อไปเรา เชื่อว่า หลังจากนี้ถ้าได้เจอกันอีก พวกนายจะต้องเท่ขึ้นนะเราจะต้องเก่งขึ้นกว่านี้ด้วยเชียร์เชียร์สุดยอดครับ
อ่าขอบพระคุณคำแนะนำจากคณะกรรมการด้วยค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่า RAP COP เองก็ได้ใจนะคะ ผู้ชมด้านหน้าไปแบบเต็มๆเลย แต่ทุกคนค่ะ